ก่อนที่ใหญ่ ออกไม่ได้ออกได้ปะเนี่ย
ไม่เป็นไร มันไม่ตรง
ไม่มุกนี้เขาเล่นอยู่เขาเล่นอยู่
ไม่มันไม่ตรงเท่าไหร่
ตลกคาเฟ่
สุภาพเรียบร้อยไม่เป็น ลงข้างทาง เขาเรียกอะไรนะ
บอกวิทยา
เดินแวะลง
ไม่แวะ ลง แวะนะคะไป เอาลูกเราลงไปหาเห็ดก่อนได้ไหมไม่ได้เนาะเราไม่ได้มาป่านะ
รถไม่รอนะแม่รถไม่รอ
หยอกหยอกนะคะ ว่าจะพาลูกสาว
FC ที่รอชมทุ่งนาก็รอก่อนค่ะขอเวลา 5 วัน
FC FC ที่ ขอเวลา5 วันนะคะ
FC แม่มีเยอะนะ
FC ที่ดูน้องป่าก็รอไปก่อน
ไปไปไหนสว่างมันเบื่อ
เดี๋ยวจะบอกว่าเกษตรกรตัวอยู่ระหว่างเดินทางนะคะ เรากินกาแฟตั้งแต่ตี 4ค่ะวันนี้นะคะสักที ขอบคุณค่ะ บายเจอกันคลิปหน้านะคะ
ไหนเอาน้ำยาเอา
ขอบคุณเพื่อนที่สนับสนุนขอบคุณท่าน AI ที่กำลังจะให้เราผ่าน stream ขอบคุณเพื่อนที่สนับสนุนขอบคุณท่าน AI ที่กำลังจะให้เราผ่าน stream ลงข้างทาง เขาเรียกอะไรนะ
บอกวิทยา
เดินแวะลง
ไม่แวะ ลง แวะนะคะลูกสาวรองนะคะ
เดี๋ยววันเที่ยงสวยนะแม่
ลูกชายน้อยแล้วก็ลูกชายน้อยน้อยก็มา
เที่ยงเร็วคิ้วมาปัง
ตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้
ยังมืดอยู่ค่ะ
ยังอยู่
มีแต่
ตื่นมาทำงานแล้วเหรอแม่ตี 4
ต้นไม้ใหญ่นะคะ
นี่ว่าจะกินกาแฟนั่นอยู่นะ
เราไปโดยรถตู้
Black Coffee
ไลท์อะนะเออแต่เป็น light อะนะบอกว่า
ตู้
แต่นี่
เข้ม
ของ
หลับตาอยากกินกาแฟ
สำนักงานนะคะ ลงข้างทาง เขาเรียกอะไรนะ
บอกวิทยา
เดินแวะลง
ไม่แวะ ลง แวะนะคะอะไรค่ะ
ไม่ตรงค่ะ
เราไปงานนักทรัพย์นะคะ ตามหน้าที่
ไหนไหน
เอาหน้าที่การงานมาอวด
สวัสดีแบบระยองสิ สวัสดีแบบ
เพลงในหมูฟังได้ป่ะเนี่ย
งงนี่อ๋อ
กินแกงเห็ดละโงกสุ่มไป เอาลูกเราลงไปหาเห็ดก่อนได้ไหมไม่ได้เนาะเราไม่ได้มาป่านะ
รถไม่รอนะแม่รถไม่รอ
หยอกหยอกนะคะ ว่าจะพาลูกสาว
คิว
เอายืนนอนเตียง
สาวๆหนุ่มๆเราหลับกันหมดแล้วเพราะเราเดินทางเช้านะปลายทางของเราที่ไหนคะลูกคะ
ระยองค่ะ
ระยองค่ะ
ระยองที่จะเข้า
โค้งสอง
โค้งที่สองกาฬสินธุ์นะคะ
กาฬสินธุ์แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ
จริงๆลูกสาวก็มาด้วยแต่ว่าเขาหน้าสดกันหมดยกเว้นแม่นะคะปากแดง
หาเสวย ลูกสาวกก
ลูกสาวกกลูกสาวรองนะคะ
เดี๋ยววันเที่ยงสวยนะแม่
ลูกชายน้อยแล้วก็ลูกชายน้อยน้อยก็มา
เที่ยงเร็วคิ้วมาปัง
ตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้
ยังมืดอยู่ค่ะ
ยังอยู่
มีแต่
ง่วงอยู่นะ
ยังเช้าอยู่ค่ะทุกคนคงเพิ่งตื่นนอนนะคะดื่มกาแฟนะคะ
Morning
morning ค่ะทุกคน
แม่ไม่มีลูกกาแฟดำนะ
ไม่มีลูกกาแฟดำเพราะว่าไป เอาลูกเราลงไปหาเห็ดก่อนได้ไหมไม่ได้เนาะเราไม่ได้มาป่านะ
รถไม่รอนะแม่รถไม่รอ
หยอกหยอกนะคะ ว่าจะพาลูกสาว
ระยองสิ
สวัสดียังไงคะ
ระยอง จันล่ะ
ยี่
สกลล่ะ
ยี่ อันนี้เด็กๆนะคะ
โค้งสอง
ที่จะเข้ากาฬสินธุ์แล้วค่ะ
โค้งที่สองกาฬสินธุ์นะคะ
เนี่ยค่ะ
จริงๆลูกสาวก็มาด้วยแต่ว่าเขาหน้าสดกันหมดยกเว้นแม่นะคะปากแดง
หาสวย ลูกสาวโกก
ลูกสาวของพัฒนา งานนะคะ นี่
นั่งกลาง
วิวสวยๆ บ้านเราก็ส่วนช่วงนี้ก็ฝนนะคะฝน ลงข้างทาง
น้องกลัวอุทยาน
เขาเรียกอะไรนะ
ว่าวิทยา
เดินลงแวะลง
ไม่แวะ
แม้
ลง <laughs> แวะนะคะ
มดมันก็ตื่นแล้ว
ลงป่า เฮ็ดคือศิลานะคะพี่น้องก็จะเอา เห็ดไปฝากเพื่อนๆที่ระยองนะคะเดี๋ยวเก็บ
เห็นเกาะ
ระยองสิ
สวัสดียังไงคะ
ระยอง
นี่
จันล่ะ สกลล่ะ
อันนี้เด็กๆนะคะดูสิคะเส้นทาง
ตา
เข้ากาฬสินธุ์นะคะ
กินกาแฟแต่ที
ตี 4ค่ะแล้วไข่ฟองหนึ่งค่ะ
ร่างกายพักผ่อนตอนไหน
เออ
ร่างกายงงฉันก็
ตอนนี้
ง่วงอยู่นะ
ยังเช้าอยู่ค่ะทุกคนคงเพิ่งตื่นนอนนะคะดื่มกาแฟนะคะ
มอร์นิ่ง
morning ค่ะทุกคน
แม่ไม่มีลูกกาแฟดำนะ
ไม่มีลูกกาแฟดำเพราะว่าลูกสาวลองนะคะ
เดี๋ยววันเที่ยงสวยนะแม่
ลูกชายน้อยแล้วก็ลูกชายน้อยน้อยก็ว่า
เที่ยงเดียวคิ้วมาปะ
ตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้
ยังมืดอยู่ค่ะ
ยังอยู่
ลูกสาวลองนะคะ
เดี๋ยววันเที่ยงสวยนะแม่
ลูกชายน้อยแล้วก็ลูกชายน้อยน้อยก็ว่า
เที่ยงเดียวคิ้วมาปะ
ตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้
ยังมืดอยู่ค่ะ
ยังอยู่
สักที ขอบคุณค่ะ
แอร์เย็น
บายเจอกันคลิปหน้านะคะดูสิคะเส้นทาง
ไหนเอาน้ำแม่เอา
ตา
เข้ากาฬสินธุ์นะคะ
กินกาแฟแต่ที
ตี 4ค่ะแล้วไข่ฟองหนึ่งค่ะ
ร่างกายพักผ่อนตอนไหน
เออ
ร่างกายงงฉันก็
ตอนนี้ป่าเขาลำเนาไพรนะคะ
ไปเป็นคนเมืองแป๊บนึง
นี่ขอไปเป็นคนเมืองกรุงเมืองอะไรนะที่เมืองเขาเรียกว่าเมือง ระยองเมืองอะไรฮะลูกสาวรองนะคะ
เดี๋ยววันเที่ยงสวยนะแม่
ลูกชายน้อยแล้วก็ลูกชายน้อยน้อยก็ว่า
เที่ยงเดียวคิ้วมาปะ
ตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้
ยังมืดอยู่ค่ะ
ยังอยู่
ดีมาก เอาความเขียวชอุ่มเมืองเศรษฐกิจเมือง
เมืองร้อนหมด
ไม่ใช่ <laughs> เขตอุตสาหกรรม อะไรประมาณนั้นนะคะโอ้สวยงามเมืองเศรษฐกิจเมือง
เมืองร้อนหมด
ไม่ใช่ <laughs> เขตอุตสาหกรรม อะไรประมาณนั้นนะคะโอ้สวยงามพัฒนา งานนะคะ นี่
นั่งกลาง
วิวสวยๆบ้านเราก็ส่วนช่วงนี้ก็ฝนนะคะฝนต้นไม้ใหญ่นะคะ
ตื่นมาทำงานแล้วเหรอแม่ตีสี่
นี่ว่าจะกินกาแฟนั่นอยู่นะ
เราไปโดยรถตู้
Black Coffee
ไลท์อะนะเออแต่เป็น light อะนะเพราะว่า
ตู้
แต่นี่
เข้ม
ของสำนักงาน
หลับตาอยากกินกาแฟ
ไลท์อะ
นะคะขอบคุณค่ะป่าเขาลำเนาไพรนะคะ
เผื่อ AI ฟังไม่มี
AI โปรดฟังเราก๊อกก๊อก เรารอเวลาท่านอยู่นะคะไขก๊อกให้เราทีมงานก็5-6 คน
ก็อีกแล้วว่าจะเอาแก้วเยติมาก็กลัวไม่มีที่วาง
น้องๆนักซับทั้งหมดนะคะ นักซับใหม่นักซับเก่า
ดูดหมดก็หมดอ่ะ
เอาไปเพิ่มพูนความรู้เพื่อนำมาใช้ในการทีมงานก็5-6 คน
ก็อีกแล้วว่าจะเอาแก้วเยติมาก็กลัวไม่มีที่วาง
น้องๆนักซับทั้งหมดนะคะ นักซับใหม่นักซับเก่า
ดูดหมดก็หมดอ่ะ
เอาไปเพิ่มพูนความรู้เพื่อนำมาใช้ในการเพลงในหมู่ฟังได้ไหม
งงมีเพลงอย่างเนาะ
กินแกงเฮ็ดละโงกสุด
โค้งสอง
ที่จะเข้ากาฬสินธุ์แล้วค่ะ
โค้งที่สองกาฬสินธุ์นะคะ
เนี่ยค่ะ
จริงๆลูกสาวก็มาด้วยแต่ว่าเขาหน้าสดกันหมดยกเว้นแม่นะคะปากแดง
ผาเสวย ลูกสาวกบ
ลูกสาวกบ
คอนที่ใหญ่ ออกไม่ได้ออกได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร มันไม่ตรง
ไม่มุกนี้เขาเล่นอยู่เขาเล่นอยู่
ไม่มันไม่ตรงเท่าไหร่
ตลกคาเฟ่
สุภาพเรียบร้อยไม่เป็นผู้พัฒนางานนะคะ นี่
นั่งกลาง
วิวสวยๆ บ้านเราก็ส่วนช่วงนี้ก็ฝนนะคะฝน
FC ที่รอชมทุ่งนาก็รอก่อนค่ะขอเวลา 5 วัน
FC ที่ ขอเวลา5 วันนะคะ
FC แม่ไม่เยอะนะ
FC ที่ดูน้องป่าก็รอไปก่อน
ไปไหนมาหวังมันเมือง
เดี๋ยวจะบอกว่าเกษตรกรตัวป่าเขาลำเนาไพรนะคะ
ไปเป็นคนเมืองแป๊บนึง
นี่ขอไปเป็นคนเมืองกรุงเมืองอะไรนะที่เมืองเขาเรียกว่าเมือง ระยองเมืองอะไรฮะอยู่ระหว่างเดินทางนะคะ เรากินกาแฟตั้งแต่ตี 4ค่ะวันนี้นะคะดูสิคะเส้นทาง
ตา
เข้ากาฬสินธุ์นะคะ
กินกาแฟแต่ที
ตี 4ค่ะแล้วไข่ฟองหนึ่งค่ะ
ร่างกายพักผ่อนตอนไหน
เออ
ร่างกายงงเธอต้อง
ตอนนี้ ทีมงานก็5-6 คน
ก็อีกแล้วว่าจะเอาแก้วเยติมาก็กลัวไม่มีที่วาง
น้องๆนักซับทั้งหมดนะคะ นักซับใหม่นักซับเก่า
ดูดหมดก็หมดอ่ะ
เอาไปเพิ่มพูนความรู้เพื่อนำมาใช้ในการดูสิคะเส้นทาง
ตา
เข้ากาฬสินธุ์นะคะ
กินกาแฟแต่ที
ตี 4ค่ะแล้วไข่ฟองหนึ่งค่ะ
ร่างกายพักผ่อนตอนไหน
เออ
ร่างกายงงเธอต้องเตรียมแล้วใจ
ตอนนี้ ค่ะ
ระยองฮี
ระยองฮีสั้นจันฮียาว
อยากโซน่ะเมืองเศรษฐกิจเมือง
สกล เมืองร้อนหมด
ไม่ใช่ <laughs> เขตอุตสาหกรรม อะไรประมาณนั้นนะคะโอ้สวยงามน้ำก็กุ๊กค่ะเด้
แต่งเองเลย
ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ คลิปก็บริบทนะคะออกจากท้องไร่ท้องนามาสู่ขอบคุณค่ะ ป่าเขาลำเนาไทยนะคะ
เผื่อไอฟัง
AI โปรดฟังเราก๊อกก๊อก เรารอเวลาท่านอยู่นะคะไขก๊อกให้เราจะ
ระยองสิ
สวัสดียังไงคะ
ระยอง จันล่ะ สกลล่ะ
อันนี้เด็กๆนะคะทีมงานก็5-6 คน
ก็อีกแล้วว่าจะเอาแก้วเยติมาก็กลัวไม่มีที่วาง
น้องๆนักซับทั้งหมดนะคะ นักซับใหม่นักซับเก่า
ดูดหมดก็หมดอ่ะ
เอาไปเพิ่มพูนความรู้เพื่อนำมาใช้ในการขอบคุณค่ะป่าเขาลำเนาไทยนะคะ
เผื่อไอฟัง
AI โปรดฟังเราก๊อกก๊อก เรารอเวลาท่านอยู่นะคะไขก๊อกให้เราลูกสาวลองนะคะ
เดี๋ยววันเที่ยงสวยนะแม่
ลูกชายน้อยแล้วก็ลูกชายน้อยน้อยก็ว่า
เที่ยงเดี๋ยวคิ้วมาปัง
ตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้ยังมีเตียงอยู่
ยังมืดอยู่ค่ะ
มีแต่
อยู่ระหว่างเดินทางนะคะ เรากินกาแฟตั้งแต่ตี 4ค่ะวันนี้นะคะ
คิ้ว
เออ สาวๆหนุ่มๆนอนหลับกันหมดแล้วเพราะเราเดินทางเช้านะปลายทางของเราที่ไหนคะลูกคะ
ระยอง
ระยองค่ะ ลงข้างทาง
กลัว
เขาเรียกอะไรนะ
ว่าวิทยา
เดินแวะลง
ไม่แวะ เออ ลง แวะนะคะต้นไม้ใหญ่นะคะ
นี่ว่าจะกินกาแฟนั่นอยู่นะ
เราไปโดยรถตู้
ไลท์อะนะเออจะเป็นไลท์อะนะเพราะว่า
ตู้ของสำนักงานนะคะ น้ำกุ๊กกุ๊กค่ะเด้